สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงบัดสุขุทุกคนพอๆกับซองน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง อยู่บ้านโนนสูงทันละเมือพี่น้อง สิกินแกงหน่อไม้พี่น้องมุดจอมาเด้อบัดสุขุทุกคน คุณพี่มุดจอมากินเด้อคุณพี่เด้อ แกงสุกแล้วเด้อ อ่าตแกงใส่แมงจีซอนนะพี่น้อง โอ้ ผักกาดเน้นเห็ดเค็มเน้น หมุดจอมาแซ่บนำกันเลยพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุกคน เดี๋ยว รอเขาสุกซะก่อนพี่น้องเอ้ย จังสิอัน ตัก ข้าวกำลังดีดพี่น้องเดี๋ยวรอมันหมซะก่อน โอ้น้ำ ข้าวเจ้า ทีมงานนอนท่ากินอยู่กกม่วง ตักพี่น้องเอ้ยบาดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วเลย คนก็จะแตกนี่ไปทางใดเบิดเลย มุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ เดถ้วยมาเด้อพี่น้องสิตักให้ อวยรั่วอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บว่าซั่น ผักของเรามีผักกาดกองผัก บง แล้วก็ ผักสะไล มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ที่แรกเขาว่าคนจักไปใจเบิด
สุขุสุขคนมานี่เบต้ามากินข้าวบ้านน้าสูงอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้ว
มาฝากท้อง
แม่ใหญ่อันนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โทษตามเห็นเนาะได้คือบ้านน่ะ
เห็นแต่น้ำเห็นแต่ยามกินอีกบ่
เอาไปนั่ง
สบายดีพี่น้อง
อัน
เราจะกินข้าวยัง
แม่ต้ามากับ
เอาเจ้าก็ได้
ซื้อมาอยู่ดอกพี่น้องเอ้
บ่ได้มามือเปล่า
ย วันนี้ก็ได้อันนั้นพักติ้วกับป้าพี่น้อง
ไปเรายังไปเบิ่งอยู่ช่องเพิ่นพี่น้อง
ถ้าเบิ่งช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นได้หยังมาฝาก
อืม
แม่น
อืม เข้ามาปะ
มากินกิน
ไม่เอากินได้ไดเข้ามา
เข้าเข้าเข้า
เอาทีละหน่อยก่อนเนาะ
โอ้
เข้ามา
ไปนี่
ไปไป
เข้ามา
คอยสิอัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้ออู้พักพักพัก พักยุบพี่น้อง
มาเด้อลอยอะไรขออนุญาตว่าจะเอาไปใส่
ลูกสาวไปเธอ
พักพักสไลด์
มันเบิดมันเบิดจังเอาใหม่เนาะ
ว้าวยาวนะ
อืมใครไปซื้อโค้กวะคือว่าน้ำแข็งใส่กินหน่อยเว้ย
โค้กเขาแถม
ซื้อยังเคยแถม
กระเบื้อง
น้องดำซื้อกระเบื้อง
ตาซีมีแห้งเฮ้ย
หืมน้องดำมาซื้อกระเบื้องโอ้เออว่าแล้วก็ไปใส่แล้วมันเมื่อแล้ว
ตัวกินรถไม่ลงไป
มันมาลูกพี่ใหญ่มันลูกพี่ใหญ่มันสั่ง
สบายดีพี่น้อง
มาหาป้าแต่กับมือ
ลูกพี่เทนสั่งว่ามาหาลูกพี่เทนเด้อว่ะ
นะด่วน
อืมด่วนๆเคยกล้าข้าคำสั่งลูกพี่เทนสิตายกับลูกพี่เทนนี่พาไปหาหมอ
เกี่ยวลูกตาไข่ผมบ่เอาเสียต่อ
พี่น้อง
บ่เอาข่าว
ๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปป้าจะไหนได้บ่กิน
คุ้มกล้องก่อนพี่น้องเพราะว่าญาติมัน
เอามาแล้วแม่ป้าเทียนป้ามิน
ลัก
น้องไอ้สดยังหมูผักพี่น้อง
ขาตั้งมันบ่ดีก็เลย จับไว้
น้องเอ้ย
พักพักสไลด์บ่นี่
ผักสลัด
ได้ไหมท้าอูได้ค่ะไหมท้าอู
บวงสดกับพี่น้องไม่ยุบเลยค่ะ
นี่นะแกงใส่เห็ดเค็มแล้วก็แมงซ้อนพี่น้องผักเข้ากับมาไหมอย่ามาให้
เอ้าเพลงลูกพี่มึงนะเพลง
กินผักละลายพี่น้อง
เขาไปเลยนะ
อย่ามาเฮ้ย
กินยัง
เออ
กินยังจังว่าบ่อยาก
คือของใหม่หม้อ
แซ่บแซ่บ
กำลังเห่ออ่างน้ำเล่นอ่างน้ำเขานั่งอ่างน้ำเขาอยู่อ่างน้ำอยู่ในบ่
พี่น้องเอ้ย ชิมเบอร์แกงลูกไม้ก่อน
แซ่บหลาย
โอ้ยมันคือหันดังเถอะ
โอ้ยน้ำไม้บดตุกเนาะนี่
ลาบเทมาทำไปเก็บของลูกควรห้าไม่เห็น
ครับครับ
ลาบฉีดมาได้ใช้
เพิ่นว่ายังก็แม่ให้ไปเก็บผักกั้นกล่องนะ
เก็บผักตะกองอยู่สวนเพิ่น
มาได้ละพี่
อืม
ใช่บัว โอ้ยมักล้อจ่อยมันต้มแซง
ไม่แซ่บเลยมากบ่
สาวจ่อยกินน้ำลังเพราะว่าแบ่งไว้อยู่
กินยาหรือซุปใส่ยากลุ่มพี่น้อง
ป้าจ่อยผมบอกจะบ้ายถึงเราเป็นวัดเป็นไผ่
แดงก็ให้ในห้องน้ำก็ได้
เพิ่นเพิ่นกินยาเลย
นั่งเป็นคนหา
เพิ่นกินยาแล้วเพิ่นอยากนอน
หากับหาไกลอยู่ในสวน
ยายยายตีนเจ้ายาย
มันไม่มาคนนี้
อันนี้คืออัน ข้ามก่อน
นะ
พากำลัง
มันไปได้เงินตอนมา
อืม
แต่พุ่นบ่จัก
อืมแต่พุ่นนะ
ก็ห้องเจ้า
เหมาะ
อืม
แมงซ่อนเจ้าแล้วแม่ตา
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
ในรอบรายเดือนเด้อได้กินโขกในเฮานี่
มาแรก มาแรก เอฟ ซี มีแต่ว่าอันเข้าใจว่าแม่ตามากินบ่
อืม แม่ตาก็มีของมีติดไม้ติดมือมาคู่เทื่อนั่นแหละ
แม่ตาก็มากินเด้พี่น้อง
อ๋อ มา
ไม่น่าอันนี้
ฮู้ บ่ใหญ่ฮู้จักกันอยู่กับเพิ่น
ไป
และนั่งกิน
หูจักเลยเนาะ
เขาเฮียนของเดียวกัน
หูจักไม่ได้ตะกี้มันก็ไปโรงเรียนนำกัน
จำบ่
รุ่นเดียวกันบ่
โอ
แต่ปกติห้อง้
ย
ห้องอีอีนะ
ท่านเพิ่นไปก่อนนั่นท่านเพิ่นไปก่อนนะเอิ้นเจ้าสิตาย
บ่ได้ยิน
หมู่กัน
คันเอิ้นเอิ้น
เขาโรงเรียนนำกันบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
อืม
สบายดีพี่น้อง
ก็ละคนคนคนเขาเฮา เฮาง่ายกว่า
อืมๆ
แต่ละเขาบุขานะ
หรือปะ
จะไปนำกัน
ป้ายังเข้าห้องใหญ่กว่าเจ้าอยู่
เออ
อืม
คนเกิดก่อน
โอ้
เพิ่นรุ่น อัน
เสี่ยวเฮานะอายุหลายกว่าแม่ตาว่าซั่นพี่น้อง
เพิ่นรุ่นเขาไอ้แดงเด้
อืมคนเกิดก่อน
ไอ้แดงอันลูกหมออ้ายหมอคำ
แซ่บบ่
หมอคำมันรุ่นเดียวกับเฮา
คำซั่นเอ้ย
คำมันบอก น้องหมอแดงเนาะ
ง่ายไปเลย
รอที่สุดนั่นแหละหมู่ลูกเดียวเพิ่นเขาโรงเรียนเพิ่นน่ะ หมอแดงมันบอกเนาะ
คนเป็นคนขาวเนาะ
อืม
ระยะเราเดี๋ยวนี้
รอกว่า ซีแอร์เย็นอยู่ดอก
ไว้
ว่าว่า เขาจะได้ยิน
บ่อีนี่แหละเนาะ
อืม
อืม
ที่ไอเย็นเราเป็นคนดำบัดบัดแดงเราเป็นคนขาวเด้
ช่องไอ้น้องบ่
บ่บ่ได้เป็นหมู่เดียวกันนะ
อืม
เออ
อืมยังค่ะ
ไปโรงเรียนนำกันนั่นแหละ คนรุ่นเฮา
อืม ม่วนได้เขาจะไปเขาเรียนอันชื่อไอ้มันดงนะ
อืม ที่เราที่โรงพยาบาลดงตะกี้
อืม
กระเบิ่นเด้อ
อืม
ทำเหมือนไปก่อนเอิ้นจนสิตายทั้งเอิ้นทั้งควัก
ยังเออมากินข้าวเด้อ
ถ้าเพิ่นกินล้างกันแล้วเพิ่นสิคุยโลดเนาะ
อืมคือคุยไปหาไปหากับสังขวักงำ
เพิ่นก็อันดับงามแล้วสมัยก่อนนะ
อืม
งามแล้วตอนเป็นสาวผู้
ล่า
แม่
บ่าวหญ้ากัน
เราขาวได้ป่าเนาะ
ขาว
บ่บ่ได้ยินเลยพี่น้องเบิ่งปากเพิ่นจักได้ยิน
ร้อยเมื่อกี้เขา
โอ้บ่กินข้าวบ่ให้มื้อนำเด้อ
เอาก็บ่ให้นอนน้ำอีกเนาะ
อืม
แกงมาใหม่นะ
มากินแกงหน่อไม้ไว้
อืมไอ้ดำมากินหม่ำ ไอ้ดำบ่กินแกงมาใหม่
ไอ้ดำมากินยมกินยาแล้ว
มาไว้ลูก
ทำก็บ่สำบายพี่น้อง
ด้านล่างเขามีแต่ผู้เป็นไข่เป็นหวัดไปสู้จะมาไก่อยู่แล้วสู้
ก็สิติดน้ำบ่
ติด อืม
เศร้าจังมา
อ้อมข้างอ้อมแอวบ่
อืม
เศร้าจังมา
บ่กินได้บ่กินข้าวบ่ให้กินน้ำอารมณ์
ถือบ่เลขน่ะ
ลูกหลาน หืม
ถือบ่เลข
ลูกหลานนะแพงกันคู่คน
ขึ้นมาขึ้นมา
ถูกไหม
เอาอะหรือหวานเนาะใส่ความกระจายเราก็จะ
แต่ว่าถ้านั้น ถ้าเป็นไข่เป็นน้ำเราอยู่ห่างๆกันก่อนเนาะพี่น้อง
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
เห็นไหมยามติดพี่น้อง
รักเหมือนเดิม
แต่เว้นระยะห่างหน่อยหนึ่ง
อืม
เข้ามา เอาเข้าไป
อันไหน
เออไปเข้าไป
อันไหนแม่พักอันนี้นะเลย
มาซิ่งละบ่าวเขา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
สบายดีป้าลุงไร
มาล้าง
สบายดีเข้าไป
เดี๋ยวมัน
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเออ
โอ้ยขาสูง
กินมุมกินหม่ำน้ำนุ่นหน่อยเด้อ
อืม
อ่ะโปงรัดไว้
ลาปี
อย่าเฮ็ดเสือสิยานลูก
ยันผู้บ่าวเห็น
มึงอยากตีมึงกินข้าวปุ้นบ่ถ้วยหนึ่ง
ไปกินอยู่ซั่นน่ะ อืมจำพอ
น้องมิ้นก็จะไปอยู่เฮือนน้องอี
อืม
น้องดาวก็จะมาอยู่กับเที่ยงเที่ยงหน้าสาวแม่
อืม กับน้องมอด
กับน้องมอส
มีครูกูคนเลยที่จ้ะ
เป็นบ่
อืม
นั่นนั่นบ่สั่ง
แต่สิแต่งน้องดาวให้น้องมอด
อืม
อ้าวบ่มอด
เออ
น้องดำก็ไปว่าน้องดำนี่เลย
เพิ่นมาขอเอาบ่ ลองได้มาขอเอา
อืม
อืม
อ
อืม
ื
แฮ่แต่บ่สิให้สาวดาวอันน้องดาวมาขอเพิ่นน้องมอด
ม
มาธรรมดาเนาะ
คันบ่ขอให้คันบ่ขอเพิ่นเพิ่นก็บ่เอาว่าซั่น
อืม
ปลาเทนกัน
ธรรมดาได้พี่น้อง
เบิ่งสิเอาอัน
ปลาเทนกัน
สิขายงัวไปให้น้องดาวมาแต่งน้องมอดก่อน
ปลาเทนก็สิไปอันสิขายบักตู้ไปไปขอเบาอีให้น้อง
ยังในจุ
น้องมิน
น้องมินให้หลานสาวอ้าวมาทำกันหัว มามาลูก
เอ้ยบ่เอา
มันมักซื้อบ่
อืม
เห็นอย่างจังเนาะ
นั่งดีๆแม่ว่า
มันจะมา
เราจะเอาไปจ้ะ
อืมจ่อยนะ รับกัน
ให้
เพิ่น
นะจอย
หนังสือก่อนเนาะ
มักแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เรียนหนังสือก่อนยังเอาเนาะ
โอ้ยฉันหนังสือกับห้องเรียนพี่เมียพอแล้ว ตั้งแต่พ่อใหญ่ท่านได้เสียไปโรงเรียนมื้อเดียว เจ็ดเดือนล่ะ
ปีหน้านี่เขาจริงจังแล้วปีหน้านี่ใหญ่แล้ว
เออหาปีเลย
ห้าปีแล้วปีหน้าต้องจริงจังเลย
ห้องหกปีก็ขึ้นปหนึ่ง
ท่านโอ้ย ได้เป็นเมียพออะไรแล้ว
อืม
มาตามมาพริกนิด
พอเอายังบัดนี้
เอาบักพริกพริกเวียดนามมัน
เฮ้ยไปเอามากินกินอีกบ่
เขากินเครื่องหมา
นอกสไลด์
ซื้อมาแต่ใส่มาพริกนี่คือเผ็ดไปแต่ไหนแท้
จักสี่หาขวดเด้อเลย
นะ
จักสี่หาขวดพอเสียแม่น
บอก กินเครื่องมาขึ้นมาเผ็ดเจ้าจ้า
พี่น้องใส่ภาษาใบ
ใช้ภาษาใบ้เธอบ่ได้ยินเด้ เธอเบิ่งปาก ผักเต็มถาดจนบ่เห็นถ้วยแกงหน่อไม้
แม่น
ฮะ
เพลงมาดัก
พอกินผักมีวิตามินพี่น้อง
เป็นแพ็คอยู่เด้
อืม
อย่านะครับ น้องมอสกับสิเมื่อไรพี่น้องเฮ้ย
เอาว่าคนใจจริงปลูกมาพริกนี่กับมันน่ะเพชรเขาว่ะ
น้องมอสจะอยากเมื่อเหรอ
คนบ่ใจปลูกอะไรกินนะมันบ่เผ็ดเขาว่ะ
น้องมดจากเมื่ออะไรพี่น้องเสร็จแล้วล่ะบัดนี้
คนลางคนน่ะมันน้อยก็เผ็ดเผ็ด
เมื่ออยู่บ้านแล้วบ่
อ่ะ น้ำ
เอาร้อย
เย็น
มันสิไปหาอยู่ว่าหมอที่พามันไปนี่จอดเนาะ
บ่ไปว่าอะไรแล้วก็บ่ไป
ไปบอกเลยนะ
ใช่สองแข้งมาบ้าง
มันกินยาละยากุมมัน
เลย
มันก็เลยง่วงนอน
มันว่ามันนักดอก มันบ่ได้นักกลัวมันหรอกว่าเนี่ยนักจนว่าแบบ
กินยาคุมแล้วก็อยากนอน มาช่วงยาแล้วก็เบาบ่
อืม
มันผักผ่อน
อยู่โรงงานเขาแพ็คตัวใดนะพี่
สิบพันแปดพัน
อืม
แปดพัน
เสี่ยวโซ่ไปกินปลาอยู่เฮ้ย
เนี่ย
ไปบ่
น้องพอซะละ
นั่นดูนั่นดู
เออปะ
จังหนีมึงว่ะ
หมออยู่หั่นบ่
เออ
เออโทรไปนัดเอาเด้อ
สิมาเมื่อใดเดี๋ยวนี้เฮ้ยว่าซั่นห่วย บอกน้องหอยเคนไว้โลดบ่
เขียนกันอยู่ฮะ
นาเทศน้องหอยเคนว่าไปบ้านเมียทางบ้านแง่วพวก
ฮะ มันมีอำนาจผมมองอะไร
อืมมันอ่าน
อืม
นอนคันน้องกูมือเนี่ย
ล้างบุญเฮียนกับตี้จังไป
แล้วบนหินเธอจะกินดอง
<laughs> มื้ออื่นนะบัดค่างานมื้อฮื้อกับค่างาน
เอ้าไปจะมึงคนทินแหละ
เออ อ้าว
ยังลังบนหินคือว่าเฮ้ย
อืม อีกสองมื้อนะ
เฮ็ดตรงน้ำคนเดียวสิตายแล้วมาวันเดียวนี่
หมออยู่นะดูพี่
อืม
อืม
เฮ็ดพี่น้องดำน้ำไปน้ำ
สี่ทุ่มทีแรกไม่ยังเกลียดเรียกไม่ตายบอกว่าสี่ทุ่ม
ไป
โหด อย่าเห็นบอกคือแล้วหูจักตาเขียดอยู่บ่วะหวดบ่วะ ย่านอยู่ว่าซั่น
ลาเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสด
เด้อพี่น้องแม่ตาขอฝาก
ี
โรนาเซียวเธอบายบายพี่น้อง
กดติดตามช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อกินหน้าพอกันใหม่พี่น้องสวัสดี แกงหน่อไม้แซ่บ